อุ้ย
โอ้ย
งามแฮงครับ
เป็นเงาเลยจ้ะ
อุ้ยจุ่มครับงามแฮงครับ ดูนะ อุ้ย
โอ้ย
สองดอกนี้ครับงามเลยครับ
ลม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 
เอาสิน้อง
โอ้ยเป็นนักไปกระลมแล้วเว้ยอุ้ย
ขาเพิ่นน้อยๆเนาะแต่ว่าดอกใหญ่
ปอกขึ้นไม่เอ๋
อุ้ยงามคัก
ได้บ่
งามคักงามแน่ครับ โอ้ย สุดยอดเลยครับคุณนะ
โอ้นะ
โอ้ยคักแน่สิ จูบครับ สวัสดีคร
สัวัสดีจ้า
บ ครับสวัสดีครับมาพอกันกับบ่าวราญกับสาวน้องคือเก่าครับ
พอกันวันนี้กับพอกันเสาร์วันเสาร์เนาะ
แม่นครับ
เสาร์ที่20กรกฎาคม2567เด้อจ้ะ วันนี้วันสนองกับพาพี่น้อง เขาเลาะหาเห็ดที่เก่าเนาะ
แม่นครับ
พิกัดของเฮามื้อนี้ยังอยู่ที่อำเภอเขื่องในเนาะจังหวัดอุบลราชธานีของเฮาเด้อจ้ะ วันนี้เฮาเข้าป่าสายแน่เนาะเอามื้อเช้าสาวน้องกับบ่าวราญตื่นมาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำไปวัดเนาะ
แม่นครับ แม่นครับ
เข้าป่าก็ประมาณ8โมงละจ้ะ ขับรถไปตามเบิ่งจ้าว่ามื้อนี้เฮาสิหมานมาเนาะหลังจากเมื่อวานเฮาเห็นเห็ดเผิ่งเขาเนาะดอกน้อยๆเพิ่นแน่อยู่จ้ะเฮาก็
ครับ แม่นครับ
ไปเลาะเบิ่งว่ามื้อนี้เพิ่นสิมีสิโผล่ขึ้นมาบ่เนาะสิเหลือจากพี่จากน้องเพิ่นไต่บ่นะจ้ะ
แม่น ครับ
ไปจ้าไปลุ้นไปตามเบิ่งว่ามื้อนี้เฮาสิหมานเห็ดไข่เห็ดเผิ่งเขางามๆพี่น้องเฮาเบิ่งบ่เนาะ
แม่นครับ ไปกันเลยครับ
ไปจ้า ดอกของคลิปเฮาเนาะ
แม่นครับดอกน้อยไปก่อนด้วยซะเนาะ
แม่นจ้ะนี่ดอกนี้ได้มาดอกหนึงบ่ได้ถ่ายเนาะ
แม่น
เพิ่นล้มนั่นจ้ะพี่น้องเฮาเตะไว้จะคืนบ่จักเนาะ
แม่นนะจ๊ะ
ไข่เขียวจุ่มงามเนาะ
แม่นครับ ดอกงามเลยครับ
นี่ดอกงามเนาะ
แม่นครับ
แต่ว่ายังบ่ได้พอเป็นหมู่เด้อจ้ะ นี่ก็ตาของเฮาจ้า นี่ เต็มตาหล่นตามาบานเด้อ
เห็นไปหม่องละดอกเนาะ
แม่นจ้ะ
บวกดอกเดียวครับ นั่งจูงงามเนี่ย
อุ้ยขาว นี่พี่น้องเขาก็มาหลายคือเก่าเนาะ
หลายครับ ภูเขาภูออกครับ
ก็คือกระไต่ก็เว้นกระห้าเนาะ
แม่น
พี่น้องเขาเฮ็ดธรรมชาติเนาะจ้ะ เห็ดนี่เป็นเห็ดเกิดเองตามธรรมชาติเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับ
พี่น้องก็ถามหลายหลายบ้านซะน้องบ่ได้ปลูกเห็ดเด้อจ้ะบ่ได้มีป่าเห็ดเนาะ
ครับ
แต่ว่าพี่น้องเขาก็เขามาหาอยู่หากินเนาะเห็ดเกิดเองตามธรรมชาติเพิ่นก็รสชาติก็สิแซ่บกว่าเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับ แม่นครับ เห็ดนาแลครับ ไข่จูบครับ
พี่น้องเขาตีหล่มไว้ด้วยให้มันหล่นกับตาเนาะจ้ะ
ฮะ
โอ้ดอกงามเฮงมันไต่มาขึ้นมาจักหลายๆโผดหล่นกับตา
เนี่ ยกระตาที่
อีกยังอยู่จุ่มนึง
จุ่มนึงครับ
มันก็จะเป็นแม่กินขาเนาะ
มี
เมื่อคืนเธอน้องเก่งโอ้ยแสบเพียงเด้อจ้ะพี่น้องเขาก็ถามเขามาหลายเนาะจ้ะเพิ่นออกบ่หลายๆเด้อจ้ะออกเพราะแต่ได้แกงเนาะ
เมนครับ
แกงรวมๆกันจ้ะ
ไข่จุ่มนึงครับ จุ่มนี่ครับงามแห้งครับ โอ้นะ จุ่มงามค่อยๆครับ จุ่มงามนะครับ อีกดอกนึงครับ
อืม
ดอก
น่ะ
ทำให้ครับ
เอ้ย
ทองโปกไว้ขึ้นมาได้
โอ้ย
งามแห้งครับ
เป็นเงาเลยจ้ะ
เห็ดไข่โพ่นครับไข่ขาวเนาะ
แม่นจ้ะ หักเอาเลย
เอาอยู่บนดอกกลาง
ว้าว
พกไปก่อน ดันไม่ตองขึ้นเลยครับ
ดอกไง
โอ้ย
แบบสะอาดเลยจ้ะ โอ้ยังขาวงามเลยเด้อจ้ะ ไปทางไหนจะบ่บังกัน
เดียงดอกงาม
ถ้าน้องก็ตื่นนี่จริงๆอยู่ๆไปแต่มีอะไรในท้อง
ดอกเดียวครับ
พอพี่ปอก หลายๆดอกเอ้ย
เพิ่นหมอนอ๋อออกกันเข้าพรรษาแล้วผมมาจาก
เข้าพรรษาเดี๋ยวเจอกันบ่
จูบครับ
ยังแต่ไปต่อเมฆงามเลยจ้ะ มีหอยจับเพาะ
ช่วงนี้เลยครับ
ดีปานนี้ก็บ่รอด
แม่นหมดเลย
นี่แหละเนาะ
ไข่เขียวครับ ดอกมัน อย่างเนาะ
ใช่ล่ะ โอ้ ดอกหน่อยมันก็อยู่บักเลิกเลย งามคัก
ดอกงามเลยครับ
เจ้าของ
โอ้ย เจ้าของมันนอนเฝ้าออกไหม
มาเกือบบ่ทันการ
เกือบเบิด พุ่นไปพุ่น ลูกตัวนี้ ข้างหลัง หลัง นี่ เดี๋ยวเด้อ เห็นบ่ งามเลยครับ
สองบ่ได้หรือเปล่า
สองบ่ เห็นดอกเดียวเลย โอ้ย เพิ่นสอน
แม่ลูกเพิ่น
งามแฮงเนาะ
แม่นจ้ะ
ตอนเช้าว่าตก ตก คือสิมันตกตอนกลางคืนเนาะ ฝนเนาะ ช่วงค่ำฝนบ่
ตกช่วงแลงๆ นั่นล่ะ ช่วงแถวบ้านเฮาตก
ว่าดอกเห็ดบ่เปียกเนาะ
สภาพนี้
งามครับ
เอ้ย ผู้ดอกมัน ขาเพิ่นอันนี้เนาะ
ขาเพิ่นมีแนวเจาะ
ตัดออกเด้อจ้ะ จุ่มนี่ขาคือห่างเด้
โอ้ จุ่มใหญ่นี่ เดี๋ยวมีแนวแทะขาเพิ่น
จุ่มหน่อยนี่ โอเค โอ้ย มันก็น้อยโพด เอาเลยเนาะ
เอาตัวไปถ่วง
บ่เลย ขาเพิ่นมีแนวแทะแล้วจ้ะ ผมเห็นหลายจุ่ม เห็นหลายดอกเนาะ
นี่ครับ
จุ่มหน่อยไปก็ยังมีเด้อ
โอ้โห เบิ่งดอกไหนบ่
แม่ก็บอกแล้ว
โอ้ มันขึ้นบ่ได้
น่ะ บานมันจะใต้ดินเลย แข็งดีเลยล่ะว่าล่ะ
ได้บ่
มันแข็งอยู่เลย แต่ว่ามันก็เป็นจังซี่
อ๋อ ใบใหม่เด้ปก
เห็นบ่ ทางหลังเพิ่นยังขาวงามอยู่
ใหม่ๆ คุ้มเพิ่นไว้ เพิ่นได้เป็น
บ่ได้ขึ้นราเด้อจ้ะนี่ แต่ว่าเพิ่นเป็นสีออกกัน แดงๆ เพิ่นบ่ถืกแดดเนาะ
แม่นครับ งาม
สะอาดแฮง ถ้าไหนบ่
อยู่ มันเป็นสีมันเหลื่อมเลย
โอ้ย งามแฮง ไข่ขาวนั่นเลยเนาะ
แม่นครับ ยังมันเห็นยังกลมๆซองๆให้ยังมัน เห็นไหนปานไหนก็เห็นเนาะ โ
โอ้เบิ่งใส่เบิ่งใส่
อ้ งามคักงามแน่ครับ โอ้ย สุดยอดเลยครับคุณนะ
โอ้นะ
โอ้ยคักแน่สิ คักคักคัก
ได้อยู่บ่ถ่ายรูปได้บ่
เก็บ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  เดี๋ยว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  งามเด้ ขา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 โอ้กิ่ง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 
โอ้โห งอแสบออกมาเลย
โอ้ยเบิ่งนี้ครับคุณ
เอากันเด้อจ้ะ โอ้ย
งามคักงามแน่โอ้ เป็นแหน่นตาเลย
ข้าห่างไปหน่อยที่ก็เพิ่นเนี่ย
คุณน่ะ โอ้ยสองดอกนี่ครับ
นี่จ้ะ ปนอิ่มเด้อจ้ะนี่
แหม่งามเลยเนาะ
พุ่นน่ะงามๆเลยจ้ะ เห็ดถ่านใหญ่3ดอกเนาะ แล้วเราจะเอาไป สุบเนาะ
ทานเลือด
เห็นเพิ่นสุบขายเมื่อวานฉันลองสิมึงแซ่บประสันจ้ะ
มีการลองชิมพร้อม
เอาก็ซื้อมาถุงนึงละมากินนั่นล่ะ สิมันก็จังแซ่บๆกินเบิ่ง เพิ่นเอิ้น ซุปเห็ดถ่านเพิ่นว่า
สุปทาน
นี่เอาไปต้มเนาะ
โอ้แต่ว่า งามแห้งเลยครับผม
เพิ่นน่ะ
มันอ่อนเลยเนาะ
ออกอ่อนๆเลยจ้ะ บ่เอาก็คือจังเสียดายเนาะเห็นเพิ่นงามๆ3ดอกนี่ก็อิ่มนี่
เอาไปหนึ่งจูแก้วก็แซ่บเด้อครับนี่
โอ้ดอกนี้ถ้าเราจะไปสรุป ใส่ปลาทูสักตัว ใส่โอ้ย
โอ้ยเบิ่งเลยครับผม
นะโอ้ว่าสิเอา 3 ดอก
ดอกบักใหญ่เลย
บ่ได้เด้อจ้ะบัด
งามแห้งครับ เอาไปหนึ่งมาแรง
เอาเบิด
หนึ่งจุแก้ว
จุเกียวนั่นบ่
เฮ็ดแก้วสมๆจุโอ้ยแซ่บคือกันครับ
สุปน้ำเนาะ
แม่นครับ
สุปน้ำจักจานหนึ่งจ้ะ
พุ่นน่ะโอ้ยดอกเพิ่น นี่ ออกเป็นหมู่ไปเลยเนาะ
นี่
นะ ดอกใหญ่อยู่แต่ว่าหางอ่อนงามครับม่อน
เพิ่นเป็นพันธุ์ใหญ่เนาะเห็ดถ่านใหญ่
พุ่นน่ะ
นะ
งามคัก
โอ้ส่วนหอน มีดยีบมีดเปียงซะน้องดิ นะ โอ้ย
งามขนาด
แม่นจ้ะ
ขึ้นดอกนึง จุ่มๆเลยครับผม
พี่น้องเคลียร์นี่บ่มุนๆ
ยักมันเป็นเคี้ยวเฮ็ดไข่เคี้ยวเฮ็ดถ่าน
ทานแต่ว่ากันไม่แค่ทานผันดอกนึงเพิ่นเอาถิ่มอยู่เนาะ
แม่น แต่ว่าแถวนี้ก็เฮ็ดไข่ออกเด้ โอ้ยสองสอนดิ
มันเดี๋ยวจะพี่น้องงามแฮง
โอ้ ย ว่าเอาอันสอนแฮงได้ครับผมโอ้
แล้วน้องสิตัดขาออกหลายในเด้อจ้ะเพราะเพิ่นเปื้อนดินแห้งเนาะ
ย แม่นครับ
ใส่กระตาไปก็สิเปื้อนหมู่จ้ะ
เอาอยู่แปลงหมอลาน
บ่มีเปียงมาแล้วมันมาบ่
มีดบ่แล้วมีดตัวของหมอลานนี่
โอ้ เฮ็ดบ่น
โอ้ เฮ็ดแล้ว
โอ้ย
คุณน่ะ
พี่น้อง
ตรงนี้ครับโอ้
นี่จ้ะ บ่เอาบ่ได้เด้องามแฮง
พี่มาดอกพี่ซะเนาะย่างขำสุดนี่เจ้าดอก
โอ้ยงามแฮง พู้นน่ะ โอ้เป็นหมู่เลยเนาะ
แม่น พุ่นทั้งพุ่นทั้งพุ่นก็มี
เดี๋ยว
อ๋อ ลองเบิ่ง
ลองมีบาลานเบิ่งบัด
นี่
อุ้ยหนาแฮง
หึ
หนา
หนา
มีดหนา ตัดลำบาก นี่เนาะที่เพิ่นเคลียร์หาเนาะ
แม่นเก็บเห็ดไข่ไปเห็ดไข่เห็ดทานไปเห็ดทานมาก็พอเห็ดไข่ เพราะว่าเขามาเหมือนเขาเก็บไปแถวนี้หลายเนาะเห็ดไข่เนาะ ฝาลานเปิดออกครับ งามเลยเพิ่น
หมดเจาะหมอง
อันนั้นอุจีอุจี
กลาง
จีดำจุ้ม ในบ่ดอก โอ้ยมาได้มาได้
หมุนเบิดเลย
อุจีหมุนเนาะ
เป็นไงบ้างงามบ่ เก็บ
ไงเลยครับ โอ้ของโฟกัส
อีกจุ่มนึงพี่
โอ้ยจุ่มครับ จุ่มให้ไง จุ่มสมบูรณ์ดี
โอ้ยพุ่นน่ะ ปากขึ้นไม่ออก
โอ้ยงามครับ
ไหนบ่ งามบ่
ไม่ไม่ไม่
โอ้ น่ะ
งามครับเนาะ
โอ้ยแม่อันนี้นี่นะมาลาดพ่อ
แม่น
โอ้ยมาพ่อเป็นตาหาแข็งอยู่นะบ้านจุ่มไข่ขาวเนาะ
แม่นครับ
เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปบ้านเด้อจ้ะ หาไปเรื่อยๆเนาะหาไปหารถนะจ้ะ
แม่นครับ
บ้านเรามันเห็นลักษณะที่มันกินเบื่อบ่
คือนี่ละเวลาเรามันเฮ็ดนี่นะ
นี่ที่มันเก็บมากินแล้วเพิ่น
แม่น
เพิ่นเสียชีวิตบางเมื่อวานเมื่อก่อนนี่เนาะเมื่อวานนี่บ่
แม่น เพิ่นออกข่าว
แม่นจ้ะ
เห็นข่าวว่า
นี่ก็เป็นเห็ดเบื่อเนาะบ่าวเนาะ
แม่น
พี่น้องเฮาคันบ่ฮู้จักก็อย่าเก็บไปกินเด้อจ้ะเห็นบ่นี่ละ
ลักษณะนี่ละนี่เลยล่ะ
คือเห็ดฟางคือเห็ดละโงกนี่เนาะ
แม่นเพิ่นว่าคือเห็ดฟางเห็ดอันนี้เพิ่นว่า
นี่คือพี่น้องเฮาคันบ่แน่ใจบ่ต้องเก็บไปกินเนาะแต่ว่ามีข่าวคนเสียชีวิตจากการกินเห็ดเนาะ
แม่น
เพราะว่าเห็ดชนิดนี้บ่แม่นเห็ดกินได้ก็เก็บไปกิน กินแล้วก็ต้องเสียชีวิตอีหลีนะจ๊ะ
เสียชีวิตอีหลีครับเพราะว่าถ้าเป็นเห็ดกินได้นี่จังไดก็บ่เบื่อครับ
แม่นเฮาก็ต้องเก็บเอาเฉพาะที่เฮาเคยกินเคยเก็บเนาะ
แม่นครับ
ขนาดพี่น้องมานำกันซะน้องเพิ่นเก็บเห็ดชนิดหนึงเฮาไปทายพี่น้องเบิ่งเนาะเพิ่นว่ากินได้เนาะบ่าวเนาะแต่ว่าซะน้องกับบ่าวลานบ่เคยกินก็บ่เก็บนำเพิ่นเด้จ้ะเพิ่นก็เก็บไปกินเพิ่นก็
เป็นเห็ดข้าวแป้งเห็ดล่างเกลือเนาะ
แต่ว่าเพิ่นก็บ่เป็นหยังเลยเนาะ
ก็บ่เป็นหยังครับ
เพิ่นก็มาหาเก็บเห็ดนำบ่าวลานซะน้องได้สบายจ้ะแต่ว่า
แม่นครับ
คือซะน้องกับบ่าวลานบ่เคยเก็บก็บ่เก็บจังซี่นะจ้ะอันนี้ล่ะเนี่ย
อันนี้ลักษณะเห็ด
แม่น
เบื่อครับนี่ละดอกแบบนี้เลยที่เพิ่นเอาเก็บไปแกงที่เพิ่นเบื่อ
ในครอบครัวเพิ่นน่ะเนาะ
แม่นครับ
ว่ามียายคนหนึงไปบอกอยู่ว่าเฮ็ดกินบ่ได้เพิ่นก็บ่เชื่อเนาะ
แม่นครับ
เพิ่นก็ว่าเดี๋ยวเพิ่นสิแกงกินเอง ก็เลยเดี๋ยวไปอยู่บ้านเพิ่น
แม่นครับ
กลับบ้านเก่าซ้ำจ้ะ พี่น้องเฮาก็ระมัดระวังนำเนาะ
แม่นครับ
อันนี้ไข่เขียว
ไข่เขียวครับ โอ้ย โค้งมันสิหมุนลงดินอีกวะ
เพิ่นขึ้นยากขึ้นแนวไหนบุนี่
ถือหากใหม่เลยนะ อุ้ย สองดอกนี่ครับ งามเลยครับ เอา เอา สิน้อง
อุ้ย เพิ่นนับไปกระลมแล้วเว้ย อุ้ย
ขาเพิ่นน้อยๆ เนาะ แต่ว่าดอกใหญ่ อุ้ย ดอกจูม จูมครับ
งามแฮงจ้ะ อุ้ย ปิ้งหอมห่วยๆ เนาะ
แม่นครับ เห็ดนาแลน้อยครับ
จะสิคือเอิ้นมาเก็บไปอย่าเบาก็ได้ โอ้ย
นาแลน้อยเนาะ เอ้ย แต่อ๋อ แซ่บอยู่เด้ แกงมื้อคืนก็แซ่บ แกงรวมๆ กัน
จูมเห็ดไข่ขาวแล้ว
แม่นครับ อุ้ย กล้องบ่โฟกัส
โอ้ โอ้ย ขา เนี่ยจอเนาะ
ขาดเบิด
ดอกน้อยมันก็กัดหมดเมื่อพูดดอกนึง ย่างไปเพื่อสิฮอดรถก็ได้หลายดอกเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับ ครับ พาพี่พาน้องกลับบ้านนะครับ เดี๋ยวจะไปเบิ่งผลงานที่เราได้ทำหมานมานี้ครับ ครับ นี่ผลงานของเราครับ
นี่เฮาก็หมานแบบอลังการคือเก่าเนาะ หมานแบบสุดๆ คือเก่าเด้อจ้ะ
เต็มกระตาหมกกอก
แม่นจ้ะ เลยครับ เห็ดเผิ้งขาวเฮาก็มีบ่หลายดอกเนาะ มีประมาณเจ็ดแปดดอกเนาะ
แม่นครับ
ข้างล่างเฮาก็สิเป็นเห็ดถ่านใหญ่อยู่ประมาณถึง 10 บ่บ่าว ก็สิเกือบๆ เนาะ
บ่ได้นับ
บ่าวราญสนองสิเก็บเป็นหนึ่งแน่ แล้วก็สิเอาไปสูบคือสนองว่าเนาะ
หลักๆ ก็เป็นเห็ดไข่เขียวคือเก่าครับ
หลักๆ เขาก็เป็นเห็ดไข่เขียวดอกงามๆ ใหญ่ๆ คือเก่าเนาะ
แม่นครับ
เห็ดกะพอได้เก็บอยู่เนาะ คันขยันย่างเนาะจ้ะ
ก็ห่างอยู่ครับ แต่ว่าพอได้เก็บครับ
แม่นจ้ะ มื้อนี้พี่น้องเฮาก็หลายนำเนาะ
แม่นครับ
พี่น้องเฮาขยันย่างแน่ แล้วก็ใจเย็นๆ เนาะ
หาช้าๆ ครับ เห็ดไข่นี่ เพิ่นอยู่ใต้ใบตองครับ ใบตองหนาแฮง
แล้วก็พอได้อยู่ได้กินอยู่เนาะ คันเฮาขยันย่างแน่เนาะจ้ะ หมานแบบสุดยอดคือเก่าเด้อจ้ะมื้อนี้
ครับ ชื่นชอบคลิปนี้จังไดก็ฝากพี่ฝากน้อง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้รับคลิปใหม่ๆ จากบ่าวราญครับ
จ้า บ่าวราญสนองก็ขอบคุณทุกๆ กำลังใจเด้อจ้ะ ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกๆ คอมเมนต์ ทุกการติดตามรับชมจ้า ขอบคุณความฮักความเมตตาจากพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาหลายๆ เด้อจ้ะ จะพ้อกันคลิปใหม่จ้า คลิปนี้บ่าวราญสนองลาไปก่อนจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า พ้อกันคลิปใหม่จ้า